สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างเบาหวานกันครับ แต่เราจะคุยกันในเวอร์ชั่นที่เข้าใจง่ายสุดๆ เลยนะคะ เพื่อให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเบาหวานเนี่ยมันเป็นไปได้จริง
พอได้ยินคำว่าเบาหวาน หลายคนอาจจะถอนหายใจก่อนเลยใช่ไหมครับ แบบ โอ้โห เรื่องใหญ่อีกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ผมอยากชวนคิดใหม่นิดนึงว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วการจัดการเบาหวานเนี่ย มันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้นะ มาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปลงลึกเรื่องวิชาการแบบจริง ๆ เนี่ย ผมมีเรื่องสนุกๆ ชวนสงสัยกันก่อนครับ เราเรียกกันติดปากเลยนะ เบาหวานเบาหวาน แต่เคยสงสัยกันเล่นๆไหมครับว่าทำไมต้องชื่อนี้คำว่าเบากับคำว่าหวานเนี่ย มันมาเจอกันได้ยังไงกันนะ คำตอบอยู่ตรงนี้เลยครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ในสมัยก่อนนู้นนะครับ ที่เรายังไม่มีเครื่องมือแพทย์เจ๋งๆ เหมือนทุกวันนี้ คนโบราณเขาใช้วิธีสังเกตแบบบ้านๆเลย เขาเห็นว่า เอ๊ะทำไมปัสสาวะของคนป่วยกลุ่มนี้ ถึงมีมดขึ้นเต็มไปหมด อ๋อ ก็เพราะว่ามันมีรสหวานนั่นเองครับ คำว่าเบาในสมัยนั้นน่ะเขาหมายถึงปัสสาวะครับ พอรวมกันปุ๊บเบาหวานก็เลยแปลตรงตัวว่า ปัสสาวะหวานนั่นเอง โห เป็นไงครับ ภูมิปัญญาคนสมัยก่อนสุดยอดไปเลยเนอะ
โอเคครับ หลังจากเกร็ดความรู้สนุกๆไปแล้ว เรามาเข้าสู่องค์ที่หนึ่งกันเลย มาทำความรู้จักเจ้าเบาหวานให้ลึกซึ้งกว่าเดิมกันครับ
ถ้าให้พูดแบบบ้านๆที่สุดเลยนะคะ เบาหวานก็คือภาวะที่โรงงานพลังงานในร่างกายเรามันทำงานติดๆขัดๆนะครับ คือปกติเวลาเรากินอะไรเข้าไปใช่ไหมร่างกายก็จะย่อยให้เป็นน้ำตาล แล้วเอาไปส่งให้เซลล์ต่างๆ ใช้เป็นพลังงาน แต่พอเป็นเบาหวานปุ๊บ กระบวนการส่งของเนี่ยมันรวน น้ำตาลก็เลยไปกองอยู่ในกระแสเลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราอาจจะเข้าข่าย ลองเช็คสัญญาณเตือนเหล่านี้ดูนะครับ คือพอมีน้ำตาลในเลือดเยอะร่างกายก็จะพยายามขับมันออก ผลก็คือเราจะฉี่บ่อยมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืน แล้วก็คอแห้ง หิวน้ำตลอดเวลา แถมเซลล์ในร่างกายพอไม่ได้พลังงานก็จะรู้สึกเพลียๆไม่มีแรง น้ำหนักลดฮวบทั้งๆที่ไม่ได้ไดเอทหรือบางทีแผลก็หายช้า ชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ถ้ามีอาการแบบนี้หลาย ๆ อย่างรวมกันเนี่ยอย่าลังเลที่จะไปหาหมอนะครับ
ทีนี้พอเราไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ เราก็จะคุ้นๆกับการเจาะเลือดที่ปลายนิ้วเพื่อดูค่าน้ำตาล แต่นั่นมันเป็นแค่ภาพของวันนั้นวันเดียวครับ มันมีอีกค่าหนึ่งที่สำคัญกว่ามาก เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดที่บันทึกพฤติกรรมเราย้อนหลังเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือค่าน้ำตาลสะสม หรือที่หมอเขาจะเรียกว่า HbA1c นั่นเอง
เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองจินตนาการแบบนี้ ค่าน้ำตาลรายวันจากการเจาะปลายนิ้วเนี่ยมันเหมือนเราไปตักน้ำเชื่อมในโหลมาชิม มันก็บอกได้แค่ว่า ณ วินาทีนี้มันหวานแค่ไหน ซึ่งมันเปลี่ยนง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แต่ค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยมันเหมือนเราไปหยิบเนื้อมะม่วงแช่อิ่มที่มันแช่อยู่ในโหลนั้นมา 3 เดือนจำๆมากินครับ ความหวานมันซึมเข้าไปในเนื้อหมดแล้ว มันบอกค่าเฉลี่ยความหวานทั้งหมดในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาได้แบบเป๊ะๆเลย หลอกกันไม่ได้เลยครับค่านี้
เอาละครับ พอเรารู้จักหน้าตาของศัตรูแล้ว ก็ถึงเวลามาเปิดคลังอาวุธของเรากันบ้าง ในองค์ที่ 2 นี้ เราจะมาดูวิธีจัดการกับเบาหวานกันครับ
อาวุธชิ้นแรกเลยนะฮะ ง่ายและทรงพลังสุดๆ มันคือสูตรจานอาหาร 211 ครับจำง่ายมาก แค่เรามองจานข้าวของเรา แล้วแบ่งมันเป็น 4 ส่วนในใจ 2 ส่วนแรกหรือครึ่งจานเลยนะ จัดผักไปเลยครับเต็มๆ ส่วนที่ 3 1ส่วน4ของจาน เป็นข้าวหรือแป้ง และส่วนสุดท้ายก็คือโปรตีนดีๆ อย่างเนื้อปลาเนื้อไก่ แค่นี้เองครับ แค่จัดจานแบบนี้ในทุกมื้อ ก็ช่วยคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นแบบเห็นๆเลย แต่เดี๋ยวก่อน ในโซนของข้าวแป้งที่เราแบ่งไว้1ส่วนนะครับ แค่คุมปริมาณอย่างเดียวยังไม่พอ เพราะชนิดของมันก็สำคัญมากๆเลยนะ คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันมีทั้งแบบที่กินเข้าไปแล้วน้ำตาลพุ่งปรี๊ด กับแบบที่ค่อยๆ ปล่อยน้ำตาลออกมาแบบช้าๆ สบายๆ
และนี่คือพระเอกของเราครับ ดัชนีน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่า GI มันเป็นค่าที่บอกเราว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราพุ่งเร็วแค่ไหน ลองดูในตารางสิครับข้าวเหนียวนี่คือตัวท็อปเลย GI พุ่งไปเกือบ100แต่ที่พีคสุดๆ คืออะไรทราบไหมครับ คือทุเรียนที่เรากลัวกันนักหนาเนี่ย ดูค่า GI สิครับ ต่ำกว่าข้าวกล้องอีก นี่มันสอนให้เรารู้เลยว่า มันไม่ได้อยู่ที่รสหวานที่ลิ้นอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ว่าร่างกายเราจัดการกับมันยังไงต่างหาก
มาถึงเรื่องผลไม้กันบ้าง นี่เป็นกับดักที่หลายคนพลาดเลยนะครับ คือเราคิดว่าดื่มน้ำผลไม้คั้นสดๆเนี่ยดีต่อสุขภาพสุดๆ แต่ความจริงแล้วการกินผลไม้เป็นลูกๆ ทั้งผลเนี่ยดีกว่าเยอะมากครับ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะเราจะได้กากใยหรือไฟเบอร์แบบเต็มๆเนี่ยครับ ซึ่งเจ้าไฟเบอร์เนี่ยแหละที่จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้อิ่มนานขึ้นมาก ต่างจากน้ำผลไม้ที่เหมือนเราดื่มน้ำตาลเพียวๆเข้าไปเลย และนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่าอาหารแลกเปลี่ยน ฟังดูอาจจะยากแต่หลักการง่ายนิดเดียวเลยครับ มันคือการจัดหมวดหมู่อาหารที่มีสารอาหารกับพลังงานใกล้ๆกันเอาไว้ด้วยกัน พอทำแบบนี้แล้วมันทำให้เราสามารถสลับเมนูไปมาได้ไงครับ วันนี้เบื่อข้าวก็ไปกินขนมปังโฮลวีตแทนได้ ในปริมาณที่เหมาะสม มาทำให้การคุมอาหารของเราไม่น่าเบื่ออีกต่อไปทำได้นานขึ้นเยอะเลย
มาถึงองค์สุดท้ายกันแล้วครับ พอเรามีอาวุธครบมือแล้ว ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างชีวิตที่สมดุล และการมองไปข้างหน้าด้วยความหวังกันครับ
คุณรู้ไหมครับว่า การดูแลเบาหวานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของกายอย่างเดียวนะ แต่เรื่องของใจเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลย เผลอๆอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำเพราะความเครียดเนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับระดับน้ำตาลในเลือดเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการหันกลับมาดูแลใจตัวเอง รู้ทันอารมณ์ตัวเอง หาอะไรที่ทำแล้วผ่อนคลาย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ มันคือส่วนหนึ่งของการรักษาเลยล่ะครับ
และที่อยากจะย้ำเลยก็คือ เราไม่ได้สู้คนเดียวนะครับ พลัง support จากคนรอบข้าง จากครอบครัวเนี่ยคือสุดยอดกำลังใจเลยจริง ๆ แค่มีความเข้าใจ มีคนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ มันก็ช่วยให้เรามีแรงฮึดสู้ มีพลังที่จะดูแลตัวเองต่อไป แล้วก็ใช้ชีวิตกับมันได้อย่างมีความสุขจริง ๆ
เอาละครับ และนี่คือไฮไลท์ที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลย มันเป็นข่าวดีมากๆๆๆคือในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรามีคำว่าเบาหวานสงบได้ ย้ำนะคะว่าสงบ ไม่ได้แปลว่าหายขาดนะ แต่มันคือภาวะที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ
แล้วภาวะเบาหวานสงบเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือภาวะที่เราสามารถคุมค่าน้ำตาลสะสมให้อยู่ในเกณฑ์คนปกติได้ ต่อเนื่องกันอย่างน้อย 3 เดือน โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเลย โห ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ แต่ขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยนะคะว่า ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอเท่านั้น ห้ามไปหยุดยาเองเด็ดขาดนะครับ แต่มันคือเป้าหมายที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้นี่นะ
และนี่ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดกันไปเองนะครับ มันมีตัวเลขมายืนยัน จากงานวิจัยหนึ่งเขาพบว่าในกลุ่มคนที่ตั้งใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแบบจริงจังสุดๆเนี่ยนะคะ สามารถลดการใช้ยาได้สำเร็จถึง 19.6%คิดดูสิครับ เกือบเกือบ1ใน 5 คนเลยนะ ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดๆเลยว่า ความพยายามของเราเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรๆได้จริง ๆ ครับ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ตั้งแต่การทำความรู้จักมัน การมีเครื่องมือดีๆในมือ ไปจนถึงความหวังว่ามันจะสงบลงได้ ทั้งหมดนี้มันนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือ วันนี้คุณพร้อมที่จะเริ่มดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วหรือยังครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากจุดเล็กๆ แค่ไหนก็ตาม ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับ